สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่ น่าสนใจกันนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ วันที่ 3 สิงหาคมนะครับวันนี้ฟุตบอล กลับมาเริ่มเปิดสนามมาแล้วนะครับในหลายๆลีกนะครับก็ตอนนี้จะมีเริ่มกลับมาก็จะมี ฟุตบอลสกอตแลนด์นะครับมีฟุตบอลเบลเยียม มีฟุตบอลสวิตอะไรพวกนี้คือลีกชั้นนำต่างๆเริ่มกลับมาแล้วแต่ว่า ลีกใหญ่ๆเนี่ยยังไม่กลับมานะครับก็รออีกกันสักพักหนึ่งประมาณอาทิตย์2อาทิตย์นะครับผม วันนี้นะครับ2คู่ที่เราคัดมาฝากกันนะครับก็จะเน้นที่เกมลีกละกันนะครับที่เพิ่งกลับมาเปิดใหม่นะครับ คู่แรกนะครับผมหยิบมาจะเป็นเกมฟุตบอลสกอตแลนด์ละกันนะครับเป็นเกมระหว่าง ฮาร์ทเจอกับ กลาสโกว์เรนเจอร์นะครับ เกมนี้เป็นเกมเปิดสนามฤดูกาลใหม่นะครับก็ต้องบอกว่า ชื่อชั้นเนี่ยของเรนเจอร์อาจจะดูดีกว่านะครับแต่ว่า ผลงานที่ผ่านมาในช่วงอุ่นเครื่องก็ต้องบอกว่า ผลงานย่ำแย่นะครับเรนเจอร์ไม่ชนะใครเลยนะครับในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมา มีแพ้อาแจ็ค 1-2 นะครับแพ้แมนยู 0-2 แพ้เบอร์มิงแฮมไป 1-2 แล้วก็ล่าสุด เสมอกับยูเนียนเบอร์ลินมา 4-4 นะครับ แต่ว่าจริงๆทางฝั่งเจ้าบ้านก็ไม่ต่างกันเลยนะครับทางฝั่งของฮาร์ดก็ อุ่นเครื่องมา3เกม แพ้ทุกเกม นะครับแพ้เลตันเป็น 1-2 ครับแพ้สเปอร์ 1-5 แล้วก็ล่าสุดโดนฟิตบูดอัดไป 3-0 นะครับผม วันนี้ต้องบอกว่า เดาทางยากมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันนะครับในเรื่องของมาตรฐานนะครับดีกรีนักเตะ ชื่อชั้นของทีมบอกว่าเรนเจอร์เหนือกว่าค่อนข้างมากนะครับ ซึ่ง ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเรนเจอร์ก็ เป็นรองแค่ทีมเดียวคือเซลติกนะครับเพราะว่าพลาดท่าให้ กับการเสียแชมป์ให้ไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว วันนี้เนี่ย เหนือกว่ามากนะครับเจอกับฮาร์ทซึ่งฮาร์ทปีที่แล้วเนี่ยก็ เป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนักนะครับผมพวกเขาเป็นทีมที่ จบอันดับ4ด้วยซ้ำนะครับก็มาตรฐานค่อนข้างห่างกันอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเกมนี้นะครับก็อาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายของเรนเจอร์เท่าไหร่แต่ว่า เรื่องของสถิติที่ผ่านมาการเจอกันก็เป็นเรนเจอร์ที่คมกว่า นะครับ แทบจะไม่แพ้เลยนะครับ ชนะได้เป็นส่วนใหญ่นะครับการพ่ายแพ้ต่อฮาร์ทครั้งล่าสุดคือเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับในช่วงต้นปีซึ่งแพ้ในบอลถ้วยด้วยนะครับเพราะว่าเกมนี้ถึงแม้ไปเยือนแล้วก็เปิดสนามมาด้วยแฮนดิแคปที่ค่อนข้างสูงแต่ว่าอย่างน่าเลือกเชียร์ที่ เรนเจอร์นะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ฟุตบอลลีกา2เยอรมันนะครับก็เปิดสนามเหมือนกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับเจอกับพาเดอร์บอร์นนะครับ แฮร์ธ่าเบอร์ลินตกชั้นมานะครับจากบุนเดสลีกาจากลีกสูงสุดนะครับส่วนพาเดอร์บอร์นเนี่ยปีที่แล้วก็ผลงานค่อนข้างเข้าตาเหมือนกันนะเพราะว่า พวกเขาเป็นทีมที่จบอันดับ7นะครับฟอร์มค่อนข้างดีในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินอาจจะดูดีกีดีกว่านะครับแต่ว่าการที่พวกเขาตกชั้นมาเนี่ยก็อาจจะสูญเสียอะไรไปหลายๆอย่างอย่างเช่นเรื่องความมั่นใจ เรื่องของนักเตะตัวหลักๆที่อาจจะย้ายทีมไปแล้วก็ได้อันนี้คือก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าตัวใหม่ๆที่ย้ายมาเนี่ยจะว่ายังไงนะครับ ส่วนเครื่องที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าผลงานก็ยังไม่เข้าตาเท่าไหร่นะสำหรับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ ผิดกับทางพาเดอร์บอร์นที่ต้องบอกว่า อุ่นเครื่องมา4เกมนะครับฟอร์มดีมากนะครับชนะ3เสมอ1ไม่แพ้ใครแล้วก็ เสียแค่2ประตูนะครับยิงได้ถึง13ประตู ฟอร์มดีมากนะครับคือฟอร์มดีมาตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลก่อนแล้วนะครับก็ยังคงต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้นะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับต่อให้แฮร์ธ่าเบอร์ลินจะได้เปรียบกับการเล่นในบ้านแต่ผมมองว่าไม่ง่ายนะครับเพราะว่าหลายๆสิ่งเปลี่ยนไปสำหรับเจ้าถิ่นนะผมเชื่อว่าเกมนี้ ลุ้นทางฝั่งทีมเยือนดีกว่านะครับมีโอกาสลุ้นได้2มุมคือชนะกับเสมอดังนั้นให้อยู่ทางฝั่ง พาเดอร์บอร์นดีกว่านะครับผม สรุป2คู่ในวันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมีในส่วนของ พาเดอร์บอร์นแล้วก็กลาสโกเรนเจอร์นะครับนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ